เล่นหวยเล่นพนันผิดศีลไหม ไม่ผิดหรอกแต่พระท่านว่าเป็นอบายมุข อบายแปลว่าความฉิบหาย ซึ่งอาจหมายถึงความย่อยยับแห่งโภคทรัพย์ในปัจจุบัน ส่วนอบายภูมิคือที่ที่ปราศจากความเจริญ ท่านว่าการเสพติดอบายมุขทำให้จิตใจตกต่ำเป็นธรรมดา เมื่อจิตใจตกต่ำ ก็พร้อมจะไปอยู่ในที่ที่ปราศจากความเจริญแห่งใดแห่งหนึ่ง ระหว่างนรกภูมิเปรตภูมิอสุรกายภูมิหรือเดรัจฉานภูมิ ลักษณะของจิตที่จดจ่อกับโชคลาภที่ผูกพันอยู่กับโชคชะตาที่ไม่แน่นอนตลอดเวลาเป็นอกุศลจิต มีความหมกมุ่นอยู่กับอะไรที่ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่าไม่มีเหตุไม่มีผลด้วย ถ้าจิตหม่นหมองอยู่มากๆเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขมันคิดไม่ดีได้หมด มันพูดไม่ดีได้หมด มันพร้อมที่จะทำอกุศลกรรมได้ทุกประเภท เขาถึงบอกว่าการหมกมุ่นอยู่กับอบายมุขเป็นเหตุให้ไปสู่อบาย คำว่าอบายมุขผมแปลง่ายๆก็คือ มุขของอบายจะลากเราลงไปนั่นแหละ อ้าวสวยละสิ อย่างเนี้ยก็ต้องไปเกิดในภูมิใดภูมิหนึ่งในสี่จำพวกนี้ใช่ไหม ถ้าไม่ถึงกับเสพติดก็คงเหมือนคนที่ยืนอยู่ปากเหวยังมีสติมั้ง การผิดศีลต่างกับการติดอบายมุขอย่างไร ศีลข้อสองอทินนาทานา คือลักษณะของการเล็งโลภอยากได้ในสิ่งที่เราไม่ใช่เจ้าของ แต่เราไปซื้อหวย เราเอาเงินไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการไม่ต่างจากพวกที่ไปลงทุนในตลาดหุ้น มันก็อยากได้ผลเหมือนกันเอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก ถ้าจะเข้าใจความแตกต่างอย่างชัดเจนต้องรู้จักศัพท์เพิ่มอีกคำหนึ่ง คือกรรมกิเลส ซึ่งหมายถึงการกระทำอันเป็นเครื่องเศร้าหมอง พระพุทธเจ้าจำแนกไว้สี่อย่าง คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดประเวณีและพูดเท็จ ทำกรรมเหล่านี้เมื่อไหร่จิตจะต้องมีความเศร้าหมองเป็นอกุศลทันทีตามธรรมชาติ ถามว่าและอบายมุขล่ะ สำหรับอบายมุขนั้นจำแนกเป็นหกประการ ได้แก่ติดเหล้าอย่างหนึ่ง ชอบเที่ยวกลางคืนอย่างหนึ่ง เที่ยวดูการละเล่นถี่จัดอย่างหนึ่ง มักเล่นการพนันอย่างหนึ่ง คบคนชั่วเป็นมิตรอย่างหนึ่ง และเกียจคร้านการงานอย่างหนึ่ง ใครๆก็คิดได้ด้วยสามัญสำนึกว่า เหล่านี้เสพติดแล้วเป็นเหตุย่อยยับแห่งโภคทรัพย์จริงๆ กรรมกิเลสนั้นทำแล้วสมบัติอาจจะไม่ชิบหาย แต่ก็ได้ชื่อว่าสั่งสมบาปกองโตไว้ อย่างพวกเจ้าของโรงฆ่าสัตว์ที่ต้องทำปาณาติบาตอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ผลในปัจจุบันคือรวยเอารวยเอาได้อยู่ แต่ก็ได้ชื่อว่าสั่งสมบาปกองโตไว้ ซึ่งจะขอให้ผลร้ายในอนาคตถึงชาติหน้าต่อไป ส่วนอบายมุขนั้นเสพติดแล้วรังแต่จะทำให้สมบัติเสื่อมลง แต่ก็ใช่จะเป็นบาปอกุศลเสมอไป อย่างพวกชอบเที่ยวตระเวนดูหนังฟังเพลงไปเรื่อย เพียงแต่เสียเวลาทำมาหากิน ทำทรัพย์ให้ร่อยหรอไปโดยไม่หาเพิ่ม กลับไปที่คำถามที่ว่าการพนันผิดศีลไหม ต้องตอบว่าไม่ เพราะอบายมุขที่ผิดศีลมีข้อเดียวคือการติดสุรา ค่อยโล่งไปหน่อย ก็เล่นแค่พอหอมปากหอมคอ แต่ชีวิตปกติทำงานหาเลี้ยงชีพโดยชอบ คงไม่เป็นกรรมนำไปเกิดในอบายใช่ไหม ตอบว่าใช่ แต่ความจริงอีกด้านหนึ่งก็คือ คืบก็ทะเล ศอกก็ทะเล ตราบใดเท้ายังแช่อยู่ในทะเล ตราบนั้นความเสี่ยงทั้งปวงก็ยังคงอยู่ที่นั่นเสมอ